สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ เบื้องหลังของการทำงานของเพจซ่อมรองเท้าบั๊กโจ้ลพบุรีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยได้รองเท้าจากลูกค้ามาเนี่ยช่างก็จะมาเขียนรายละเอียดต่างๆ ในการซ่อมนะครับ แล้วก็จะมาทำการซักนะครับ เพื่อง่ายต่อการเย็บของช่างเอง แล้วก็ง่ายต่อการลงกาวนะครับ แล้วก็เพื่อความสะอาดนะครับ การซักก็จะล้างด้วยน้ำยาซักแล้วก็มีน้ำเปล่านะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ เหมือนเราเป็นรองเท้าช่างเองนะครับ พูดง่ายนะครับ ลูกค้าก็เหมือนรองเท้าช่าง ก็ซักเสร็จก็จะมาตากประมาณนี้ครับ ช่างจะใช้การตากโดยไม่ใช้แดดนะครับ ก็จะผึ่งไว้นะครับ 2-3 วันนะครับรอให้รองเท้าแห้งนะครับสำหรับชุดนี้แห้งแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นคิวต่อไปในการซ่อมนั่นเองนะครับ ก็นี่ครับอุปกรณ์ของช่างก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการซ่อมรองเท้า ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นกล่องพัสดุที่ส่งมานะครับ แล้วก็ที่ร้านก็จะมีกาวจำหน่ายนะครับ ชุดละ 90 บาท แล้วก็จะมีกาวหล่อปุ่มนะครับ ชุดละ 200 บาท ติดต่อเพจซ่อมรองเท้าบั๊กโจ้ลพบุรีนะครับ ขอบคุณครับ